ล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเล็งเห็นถึงความสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งไทยและหมอลำ สนับสนุนผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ขานรับนโยบายภาครัฐ ชีวิตพระเอกหมอลำคนหนึ่ง กว่า 7 ปีที่อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คิวแสดงจองยาวถึงปีหน้า มารู้จักตัวตนที่แท้จริงของวัฒน์ ศิวดล อยากให้จดจำว่าเราคือพระเอกหมอลำวัฒน์ ศิวดล ที่ไม่ใช่แค่มีดีทางด้านน้ำเสียงออดอ้อน ลีลาการร้องการรำ แต่หนุ่มหมอลำสุดม่วนคนนี้ มีความจริงใจที่มอบให้กับแฟนเพลงทุกคน ฝากติดตามเพลงกลั้นน้ำตาออกมาเต้ยด้วยละกันนะครับ
ซิงเกิลน่าจะเป็นซิงเกิลเดี่ยวที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรอบ 6 ปี 6 ปีใช่ครับ เพราะว่าเข้ามาตอนแรกก็เป็นซิงเกิลคู่กับนางเอกเก่า คนเดิมนะครับ เพลงผาแดงนางไอ่ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากนะครับ น่าจะ 10 ล้านวิวได้แล้วนะครับ แล้วก็ผ่านมา 5 ปี 6 ปีเพิ่งมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองนะครับ กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้นะ 200,000 กว่าวิวแล้วครับ ก็ให้การตอบรับดีมากครับ หน้าเวทีม่วน ยากนิดนึงตรงที่การคุมร้องของท่านทนายเอนะครับ เพราะว่าอยากให้มันออกมาดีที่สุด แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม ครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยนะครับ คำร้องโดยอาจารย์วิทย์ทุ่งหนองหานครับผม เนื้อหาเพลงจะประมาณว่าพระเอกหมอลำ ทั่วไปนะครับกำลังจะออกไปร้องไปรำไปเต้ยหน้าเวที แต่ว่า ได้รับข้อความเข้ามา โดนแฟนบอกเลิกกระทันหันอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ ทั้งจะออกไปเต้ยทั้งเสียใจอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ฮึบออกไปเต้ยเพื่อ FC หน้าเวทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากให้ ทุกคนรู้จักวัฒน์ ศิวดลนะครับ อยากให้เพลงกลั้นน้ำตาออกมาเต้ยอยู่ในใจของพี่น้อง FC แฟนเพลงทุกคน อยากให้พระเอกหมอลำหรือ หมอลำหลายๆคณะเอาไปเต้ยประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็แบบดีใจมากแล้วครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ หรือ ช่องวัฒน์ ศิวดลลำเพลิน Official ได้นะครับ ภาษาไทยหมดเลย มีแน่นอนครับ กำลังคุยกับบอสโจว่าอาจจะมีเพลงช้า1เพลง แล้วก็เพลงเร็วอีก1เพลง นะครับ น่าจะ หลังปีใหม่ไปนี่ครับ ส่วนตัวจริงๆชอบเพลงช้าครับ เพราะว่าเป็นคิดว่าตัวเองน่าจะร้องเพลงช้าได้ดีประมาณเศร้าๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ แต่ก็ชอบหมดแหละครับ ให้ ให้เพลงไหนมาทำให้เต็มที่เลยครับ ครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยนะครับ ปล่อยออกมาแล้วนะครับ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับฟังเด้อพี่น้องเด้อเอาจักหน้อยก็ได้ขอนิดนึง sample นะครับ มันทรมันซึมมันเศร้า มันทรมันซึมมันเศร้าจากที่เฮาสิเตยห่าวดองดอง เปลี่ยนมาโศกกันยันว่าแชทน้องแชทน้องก็แชทน้อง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 ก็แชทน้องแชทน้องสมินหายไปทั่วคิงถูกเธอทิ้งหนีไปไม่ลา ได้กลั้นน้ำตาออกมาเตย ออกมา เตยเอย ฝากด้วยนะครับ กลั้นน้ำตาออกมาเตยครับผม ติดตามได้ที่ TikTok ด้วยก็มีนะครับบักลาวัดภาษาไทยนะครับ บักลาวัด Facebook วัฒน์ ศิวดล ภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ YouTube ก็วัฒน์ ศิวดลลำเพลิน Official หรือช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official แล้วก็ช่องทางการ ชมเพลงนี้เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ